สวัสดีครับทุกท่านครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ แนวทาง เป็นแนวทางของผมเองนะครับ ในการ ซ่อมแซมแบตเตอรี่ไฮบริดโตโยต้า มีตัวเล็กนอนอยู่ <laughs> ตัวนี้นะครับก็คือ แบตที่ลูกค้าเอามาให้ผมเช็คให้นะครับ ผมเช็คแบตไม่มีเครื่องมืออุปกรณ์ไฮเทคเท่าไหร่ ทั้งหมดจะมีอยู่สามสิบหกเอ้สามสิบสี่เซลล์นะครับ ผมจะเช็คเป็นคู่ นะครับเป็นคู่เลย คู่หนึ่งอยู่ที่ประมาณ อ่า สิบหกจุดแปดนะครับ สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับ เวลาเราชาร์จ สิบหกจุดแปด โวลต์ อันนี้ก็คือแต่ละคู่นะครับผมก็วัดดู เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณสิบห้า แถวนี้ครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่มันก็ คนละไซส์คนละก้อนไอ้ก้อนเดียวเขาเรียกว่าอะไร คนละการผลิตนะครับอันนี้เป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบเนี่ย อันนี้เป็นหลังแบบขรุขระเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นแบตเดิมที่มากับโตโยต้าอันนี้จะเป็นแบตที่เราซื้อเขาซื้อมานะครับ เป็นแบตที่น่าจะผลิตที่อื่นนะครับ เข้ามาใส่ ก็ตัวนี้นะครับคู่ที่สองอย่างเช่นคู่ที่สองวัดปุ๊บนี่ครับดูนี้ โวลต์ตกพวกๆนะครับโวลต์โวลต์ไม่นิ่งนะครับมันก็ตกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆตัวนี้ครับ ก็ตีเป็นว่าสองคู่นี้มีปัญหานะครับตัวนี้ ถ้าวัดต่อก้อนก็ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณหกโวลต์ก็คือตัวนี้เสียแน่นอน ถ้าต่ำกว่าเจ็ด เจ็ดโวลต์ เจ็ดจุดสอง โวลต์นี่ครับ ตัดทิ้งได้เลยครับเอาทิ้งเลยนะครับ นี่นะฮะ การชาร์จของผมนะครับผมก็จะใช้โมดูล นะครับ step down นะครับ ไฟเข้ายี่สิบสี่โวลต์ออก สิบหกจุดแปด นะครับผมชาร์จทีละ คู่นะครับ พอมันเต็มดูแอมป์นะครับมันเห็นหรือเปล่า เนี่ย ศูนย์จุดหก แอมป์มันเห็นหรือเปล่า ศูนย์จุด ศูนย์จุดหกแปด แอมป์ผมชาร์จสูงสุดอยู่ที่สามแอมป์มันจะลดลงมาอัตโนมัตินะครับตัวนี้เห็นไหมครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้า เห็นไหมครับมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆไฟก็จะเต็มมันก็จะตัดของมันเองไม่ตัดหรอกครับ คือมันจะยุดยุติการจ่ายไฟเห็นไหมครับมันก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มครับ อันนี้คือแนวทางของผมเองนะครับผม แนวทางในการเช็คแบตเตอรี่นะฮะ ถ้าต้องถ้าเช็คจริงๆก็คือแต่ละก้อนนี่ต้องไม่ต่ำกว่าสามแอมป์ สามแอมป์ขึ้นไปนะครับ ต้องมีเครื่องมือวัดนะครับว่าหนึ่งชั่วโมง จ่ายอยู่ที่กี่แอมป์สเปคมันอยู่ที่หกแอมป์นะครับก้อนใหม่เลยหกแอมป์ก็ราคาแพงอยู่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการ ชาร์จแบตเตอรี่ของผมเองนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูก็ได้ครับผม